ความคืบหน้ากรณีมีพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้จะมีผู้ต้องขังได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำและได้รับพระราชทานลดวันต้องโทษตามพระราชกฤษฎีกาฉบับดังกล่าวอีกกว่า หนึ่งจุดสาม แสนราย จากการตรวจสอบข้อมูลผู้ต้องขังรายสำคัญที่เป็นที่สนใจของสังคมนั้นมีทั้งอดีตรัฐมนตรีและอดีตข้าราชการระดับสูงพ่อค้าข้าวรายใหญ่ที่ถูกศาลพิพากษาในคดีสำคัญ ห้า รายที่เข้าหลักเกณฑ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษลดวันต้องโทษตามพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบสอง ซึ่งแต่ละรายล้วนถูกจำคุกจากการทุจริตในยุครัฐบาลของนายทักษิณและรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยมีรายชื่อดังนี้ หนึ่ง นายภูมิสารผลอายุ หกสิบห้า ปีเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมศาลพิพากษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดโทษจำคุก สามสิบหก ปีได้รับอภัยโทษลดวันต้องโทษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรอบแรกเหลือวันต้องโทษจำคุก สิบสอง ปีได้รับอภัยโทษลดวันต้องโทษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรอบสองเหลือวันต้องโทษ แปด ปีซึ่งจะพ้นโทษ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง นายบุญทรงเตริยาภิรมย์อายุ หกสิบเอ็ด ปีเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมศาลพิพากษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดโทษจำคุก สี่สิบแปด ปีได้รับอภัยโทษลดวันต้องโทษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรอบแรกเหลือวันต้องโทษจำคุก สิบหก ปีได้รับอภัยโทษลดวันต้องโทษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรอบสองเหลือวันต้องโทษ สิบ ปีซึ่งจะพ้นโทษ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สาม นายมนัสสร้อยพลอยอดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศอายุ หกสิบเก้า ปีเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมศาลพิพากษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดโทษจำคุก สี่สิบ ปีได้รับอภัยโทษลดวันต้องโทษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรอบสองเหลือวันต้องโทษ แปด ปีจะพ้นโทษ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สี่ นายอภิชาติจันทร์สกุลพรอายุ หกสิบสี่ ปีหรือเสี่ยเปียงนักโทษชั้นเยี่ยมศาลพิพากษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดโทษจำคุก สี่สิบแปด ปีได้รับอภัยโทษลดวันต้องโทษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรอบแรกเหลือโทษจำคุก เก้า ปีได้รับอภัยโทษลดวันต้องโทษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรอบสองเหลือโทษจำคุก หก ปี สาม เดือน ยี่สิบหก วันกำหนดพ้นโทษ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก และ ห้า นางจุฑามาศ สิริวัล อดีตผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อายุ เจ็ดสิบห้า ปี นักโทษชั้นเยี่ยม ศาลพิพากษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดโทษจำคุก ห้าสิบ ปี ได้รับอภัยโทษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรอบแรก เหลือโทษจำคุก สิบเจ็ด ปี ได้รับอภัยโทษ ลดวันต้องโทษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรอบสอง เหลือโทษจำคุก เก้า ปี ห้า เดือน ยี่สิบสี่ วัน กำหนดพ้นโทษ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า